Arin&Alan Kids TV จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Arin&Alan Kids TV นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ หลีกหนีความวุ่นวายนะคะ เพื่อมาพักผ่อนแบบใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ ที่นี่เลยค่ะ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ หมู่บ้านคีรีวงนะคะอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ อยู่แบบโอบล้อมธรรมชาติเขียวขจีนะคะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุด ในโลกก็ว่าได้ เอ๊ะ หรือในประเทศไทย หรือในโลก <laughs> ค่ะ เอาเป็นว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะ และเสน่ห์ของหมู่บ้านคีรีวงนะคะ ที่เป็นที่กล่าวขานในหมู่นักท่องเที่ยวนั่นก็คือความสงบและความเงียบนั่นเองค่ะ มาที่นี่แหละเราได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบชนบทเลยนะคะ อิ่มไปกับบรรยากาศหมู่บ้านกลางหุบเขานะคะ ได้มานอนพักผ่อนฟังเสียงน้ำไหลผ่านแก่งหินต่างๆนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะกลายเป็นชุมชนต้นแบบในการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วยค่ะ ตอนนี้ได้รับรางวัลด้วยนะคะ เป็นรางวัลยอดเยี่ยมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประจำปี 2541 ประเภทเมืองและชุมชนนั่นเองค่ะ ดูบรรยากาศสิคะ เนี่ยถ้าใครชอบเล่นน้ำบอกเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะ ที่นี่น้ำไหลลงมาจากหุบเขานะคะ แล้วก็เป็นน้ำที่เย็นชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ น้องอลินกับอลันก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะลงไปเล่นน้ำกันแล้ว ดูสิคะน้ำใสมากๆเลย แล้วก็ในการมาพักผ่อนครั้งนี้นะคะ เราพักถึง2คืนด้วยกันนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบเล่นน้ำมากๆ อันนี้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาธารน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเลยนะคะ และนี่ค่ะก็ถึงจุดที่เราลงเล่นน้ำกันแล้วนะคะ น้ำที่นี่เหมาะกับเด็กมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้ำจะไม่ลึกมากนะคะ น้ำตื้นๆเองนะคะ ถ้าลงไปก็คือประมาณหัวเข่าของผู้ใหญ่เองค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงที่เราไปช่วงนั้นก็จะเป็นเดือนกรกฎานะคะ ก็ ช่วงเป็นช่วงที่ฝนไม่ได้ตกมากนะคะ อาจจะมีตกบ้างก็คือพรำๆ บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ที่ห้ามพลาดไม่ได้เลยสำหรับท่านที่มานอนพักโฮมสเตย์นะคะ ตื่นเช้ามาเราต้องข้ามสะพานไม้นี้เลยค่ะ เพื่อไปที่ตลาดนะคะ ตลาดของหมู่บ้านค่ะ จะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันค่ะ และสะพานไม้นี้ก็เป็นจุดเช็คอินที่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะคะ ถ้าใครพลาดเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงคีรีวงเลยค่ะ แล้วเราก็ถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ขายเป็นของพื้นเมืองของทั่วไปนะคะ ของชาวบ้านเลยนะคะ นี่เลยบรรยากาศนะคะ โอ้ของกินน่าอร่อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย งั้นต้องขอตัวไปเดินช้อปปิ้งหาของกินอร่อยๆกันนะคะ สำหรับท่านใดค่ะที่อยากจะหลีกหนีความวุ่นวายในกรุงเทพนะคะ อยากมาพักผ่อนนะคะ ที่ที่ใกล้ชิดธรรมชาติบรรยากาศดีๆ นอนฟังเสียงน้ำไหลนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ หมู่บ้านคีรีวงนะคะอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จริงๆ จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเลยจากคีรีวงไปหน่อยก็จะเป็นวัดเจดีย์นะคะ หรือจะเป็นอาลานสกาฟาร์มแกะนะคะ ที่เที่ยวค่อนข้างเยอะเลย ยังไงก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ แวะมาพักผ่อนที่นี่กันก่อนได้เลยค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ช่อง Arin&Alan Kids TV ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย
ฮัลโหล จนดับ บ๊ายบาย